สวัสดีค่ะดิฉันรางสาวปัญจลักษณ์สกุลวชรคพักดีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่สี่ค่ะสอนคนเก่งการสอนคนให้เก่งนี้ถ้าดูเฉพาะบางแง่ม,มุมอาจเห็นว่าดีว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งรัดพัฒนาแต่ถ้ามองให้ถี่ท่วนรอบด้านแล้วจะเห็นว่าการมุ่งสอนคนให้เก่งเป็นเกณฑ์อาจทําทให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆขึ้นในตัวบุคคลได้ไม่น้อยที่สําคัญก็มีข้อหนึ่ง บกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบและกว้างไกลเพราะใจร้อนเร่งจะทําการให้สําเร็จโดยเร็วเป็นเหตุให้การงานผิดพลาดขัดข้องล้มเหลวข้อ2บอกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่นเพราะถือว่าตนเป็นเลิศเป็นเหตุให้เย่อหยิ่งมองข้ามความสําคัญของบุคคลอื่นและมากเกความขัดแย้งทําลายไมยตรีจิตมิตรภาพตลอดจนความสมัคคีระหว่างกันข้อสม บกพ่องในความมัธยัถ์พอเหมาะพอดีในการกระทําทั้งปวงพอมุ่งหน้าแต่จะทําตัวให้เด่นให้ก้าวหน้าเป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบข้อสี่บกพ้องในจริยธรรมและความรู้จักผิดชอบชั่วดีพอมุ่งแต่จะสแสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้นเป็นเหตุให้ทําความผิดและความชั่วคือจะหลดได้โดยไม่สะดุ้งสะทือนลักษณะของคนน่ารัก ลักษณะคนดีที่น่ารักมีใช่จักต้องสวยรวยยิ่งใหญ่หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกลแต่ขอให้เพียงมีสี่ประการ 1. คือไม่อวดดีว่ามีเด่นอาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล่าวขานสอไม่พูดมากจนคนดำคาญไม่พูดพานพูดออกไปนอกทาง สอ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่ามีสัมมาคารวะไม่กระด้างสรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพางไม่คัดง้างรู้วิธีประนีประนอมทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รักอยากรู้จักอยากเป็นมิตรสนิทถนอมดังมาลีสีสวยรวยกลิ่นล้อมแต่ต้องพร้อมทำทุกสิ่งอย่างจริงใจขอบคุณค่ะ